แรงบันดาลใจพลังไร้ขีดจำกัด Motivation Thailand ความสำเร็จเป็นภาพสะท้อนของความคิดของคุณ จงรักษากรอบความคิดของคุณ กรอบแห่งความมั่งคั่ง แล้วความสำเร็จจะถูกดึงดูดเข้ามาหาที่ตัวคุณ จงหล่อเลี้ยงความคิดของคุณให้ดูเหมือนกับว่าคุณกำลังดูแลสวน รดน้ำมันด้วยพลังบวก และเฝ้าดูมันผลิบานอย่างอุดมสมบูรณ์ เพื่อให้คุณบรรลุถึงความร่ำรวย ให้คุณฝึกฝนศิลปะแห่งการคิดพลังบวก แล้วลงมือทำตามแรงบันดาลใจ เพื่อนำคุณไปสู่เป้าหมายของชีวิตของคุณ โฟกัสไปที่ความมั่งคั่ง แล้วจักรวาลจะให้ตามสิ่งที่คุณปรารถนา เพื่อที่จะรักษาพลังงาน บริสุทธิ์พลังงานบวกของคุณเอาไว้ ให้คุณมองหากลุ่มคนที่มีแนวความคิดเดียวกัน เป็นการยกระดับ และเป็นการสร้างพลัง เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณ ล้อมรอบตัวคุณนะครับ ด้วยอิทธิพลที่เต็มไปด้วยพลังบวก ที่เพื่อนๆเหล่านั้นนะครับ จะสนับสนุนคุณ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเพื่อนในครอบครัวที่มีแนวความคิดเดียวกันในเรื่องของการเติบโตและความเป็นอยู่ที่ดีของชีวิตของคุณ และใน EP นี้นะครับ สวัสดีกับทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand ในวันนี้ ทุกๆคนครับ คุณรู้ไหมครับว่าคุณมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณ คุณรู้ไหมครับว่าพลังงานเหล่านั้นนะครับ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ ทุกๆคนครับ ผมอยากจะพูดถึงพลังงานบวกของคุณนะครับ พลังงานอันยิ่งใหญ่ในตัวตนของคุณ มันคือทรัพย์สินอันมีค่าของตัวคุณ มันจะก่อให้เกิดความเป็นอยู่และความเป็นสุขโดยภาพรวมของชีวิตของคุณ ฉะนั้นเมื่อเรารู้นะครับว่าพลังงานบวกของเรานะเป็นทรัพย์สินที่มันมีค่า เราต้องดูแลมันอย่างดี อย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ มาขโมยพลังงานดีๆจากตัวคุณไป แล้วทำให้คุณเกิดพลังงานลบในตัวเอง สิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นเหมือนกับทรัพย์สินสิ่งที่มีค่าในตัวตนของเรา อย่าให้ใครนะครับมาขโมยมันไป และ 10 คนประเภทต่อไปนี้นะครับ อยู่ให้ห่างจากคน 10 ประเภทต่อไปนี้ หากชีวิตของคุณต้องการที่จะมีความสุขในชีวิต อยู่ให้ห่างจากคน 10 ประเภทต่อไปนี้ เมื่อบุคคลหนึ่งนะครับ บุคคลใดก็ตามที่มีพลังงานด้านลบ เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องกำหนดขอบเขตของตัวเราเอง เพื่อปกป้องความคิดของเรา ความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเรา การสร้างขอบเขตที่เหมาะสม หมายถึงการจำกัด การควบคุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งที่ท้าทาย ให้ความสำคัญกับพลังงานด้านบวกของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ และมันส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราและอารมณ์แห่งความมั่งคั่งของตัวเรา เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานลบนะครับ บุคคลเหล่านี้เปรียบเทียบเหมือนกับปลิงนะครับ หรือแวมไพร์ ที่มันดูดพลังของเรา ดูดพลังด้านบวกของเรา การที่คุณไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนแบบนี้ คนกลุ่มนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เราอาจจะต่อสู้และยากเย็นมาก เพราะพวกเขาเหล่านั้นนะครับ เต็มไปด้วยสิ่งที่รบกวน ความเครียด ความคิดลบ บุคคลเหล่านี้นะครับ เปรียบเทียบเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีพิษ คุณจะเรียนรู้ถึงขอบเขตสิ่งต่อไปนี้จาก EP นี้เพื่อช่วยรักษาระดับความคิดและพลังงานของคุณ และ vibration ของคุณ เพื่อรักษาสภาพจิตใจของเรา อารมณ์ของเรา ใน EP นี้นะครับจะเป็นการสำรวจผลกระทบ ตัวเรา ต่อคนที่เป็นพิษ ต่อชีวิตของเรา และกลยุทธ์เหล่านี้นะครับ เป็นการป้องกันตนเองจากอิทธิพลด้านลบ พลังงานด้านลบ และสิ่งนี้นะครับ เมื่อคุณเข้าใจมากขึ้นจะเป็นการส่งเสริมการดำรงอยู่ของพลังบวกของตัวคุณเอง และเป็นการเติมเต็ม เรามาดูนะครับว่ากลุ่มคนประเภทไหนนะครับที่เราไม่ควรเข้าใกล้ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับเป็นคนกลุ่มแรกๆเลยนะครับ เป็นสื่อ หรือเรื่องราวต่างๆที่เผยแพร่ไปในทางด้านลบ การพัฒนาความคิดของเรานะครับ มันเกิดขึ้นกระทั่งเมื่อเราดูภาพข่าวเหล่านั้น ภาพข่าวตามสื่อโซเชียล มันอาจจะทำให้เรารู้สึกข่าวบางข่าวนะครับ อาจจะทำให้เรารู้สึกหดหู่ อาจจะทำให้เรารู้สึก ไม่ดี อารมณ์เหล่านั้นนะครับ เป็นความรู้สึกที่มันกำลังทำให้เราจิตตก บ่อยครั้งที่เมื่อเราดูข่าวคราวที่เป็นไปในทางแบบในด้านลบๆ ฉะนั้นในชีวิตของเรานะครับ พลังเมื่อเราไม่มีพลัง เราก็จะล้มเหลวในหลายๆเดือน แต่สื่อเหล่านั้นนะครับ มักจะเอาเรื่องแบบนี้นะครับ เพื่อพาดหัวข่าวหรือว่านำเสนอเรื่องราวเหล่านั้น เพราะมันทำให้คนคล้อยตาม ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ภาพ ในเชิงลบ เพราะมันทำให้ได้รับความสนใจ ฉะนั้นเมื่อเราเข้าไปอยู่ในวงวนเหล่านี้นะครับ มันก็ทำให้จิตใจของเราหดหู่ มีความคิดลบ และพลังงานเราก็ถูกลดน้อยลง 2นะครับ พวกที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์และวิจารณ์ทุกอย่าง และเป็นการวิจารณ์ไปในทางด้านลบ หากคุณใช้เวลาในการอธิบาย หรือพยายามที่จะอธิบายให้กับคนเหล่านี้นะครับ คุณไม่มีทางที่จะเอาชนะคนแบบนี้ได้ เพราะพวกคนเหล่านี้นะครับ ชอบวิจารณ์และวิจารณ์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่พวกเขาจะวิจารณ์ไปในทางที่เป็นเรื่องลบ ซึ่งบางครั้งดูเหมือนว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าผู้คนเหล่านี้อาจจะอยู่รอบๆตัวเรา อาจจะเป็นเพื่อนของเราด้วยซ้ำอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีด้วยซ้ำ การที่คุณตัดสินใจเลือกที่จะไปฟังคนเหล่านั้นวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งเป็นวิพากษ์วิจารณ์ไปในทิศทางที่เป็นพลังลบในเชิงลบนะครับ 3. คนที่ประเภทออกแนวเย่อหยิ่ง เมื่อเราพูดถึงคนที่เย่อหยิ่งนะครับ อาจจะเป็นคนที่รวมไปถึงคนที่ชอบโอ้อวด ขี้โม้ รวมไปถึงคนที่พูดอะไรเกินความจริง คนที่ประเภทนี้นะครับ ส่งผลกระทบต่อผู้คนที่กำลังมีปฏิสัมพันธ์ในการรับรู้ของผู้อื่น คนเหล่านี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีความมั่นใจ แต่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง เต็มไปด้วยความลักษณะจองหอง โอ้อวด ขี้โม้ การแสดงออกถึงความเย่อหยิ่งนะครับ เป็นการกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ หรือปฏิกิริยาที่เป็นพลังลบจากคนรอบข้างได้ คุณเคยเห็นใครบางคนไหมครับ แบบเชิดเชิดยิงยิงดูยิงยิง เวลาจะเข้าไปคุยด้วยก็ไม่ค่อยอยากคุย ดูเหมือนจะยิงยิงนะครับ บางครั้งอาจจะเกิดขึ้นกับผู้หญิง บางครั้งก็อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ชาย กับคนรอบข้างเรา ฉะนั้นการเข้าใจความแตกต่างระหว่างคนทั้งสองคนและการตระหนักถึงผลที่ตามมาของความเย่อหยิ่งก็คือสิ่งสำคัญก็คือการส่งเสริมความสัมพันธ์เป็นพลังบวก มันคือเรื่องการเติบโตของตัวเรามากกว่า ในทางกลับกันนะครับทุกคน ความเย่อหยิ่งเกิดจากการรู้สึกว่าตนเองมีความสำคัญมากกว่าคนอื่น คิดว่าตัวเองสูงกว่าคนอื่น ร่ำรวยกว่าคนอื่น หรือว่ามีฐานะที่ดีกว่าคนอื่น หรือว่ามีความรู้มากกว่าคนอื่น สิ่งนี้นะครับทำให้เกิดความเย่อหยิ่งได้ ตัวเราเองนะครับ ควรรักษาสิ่งที่เรามี นั่นก็คือเราเองก็ไม่ควรหยิ่งยโสหรือวางตนเหนือคนอื่น ซึ่งในตอนนี้คุณอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานบางอย่าง ที่คุณมีหน้าที่ตำแหน่งการงานอยู่ การที่คุณวางตัวเหนืออำนาจคนอื่น หรือเพิกเฉยต่อความสำเร็จของคนอื่น คุณเห็นความสำเร็จของคนอื่นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเพิกเฉยต่อความสำเร็จเหล่านั้น เพื่อรักษาความเหนือของตัวตนของคุณในการรับรู้พฤติกรรมเหล่านั้น สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ขัดขวางและเป็นอุปสรรคต่อการสร้าง vibration หรือคลื่นพลังงาน ที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา มันเป็นอุปสรรคเป็นสิ่งที่มันขัดขวาง คนประเภทต่อไปนะครับ คือคนที่ประเภทพูดว่าฉันทำมันไม่ได้หรอก คนที่ล้มเหลว คนที่ เหมือนว่าตัวเองท้อแท้ในชีวิต คนที่ ไม่ประสบความสำเร็จ คนเหล่านี้นะครับ ดูเหมือนว่าไม่สามารถรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองได้ หรือผลแห่งการเลือกของพวกเขา บุคคลเหล่านี้นะครับ พยายามที่จะโยนความผิดให้กับคนอื่นเสมอ ฉะนั้นแล้วก็กล่าวโทษสิ่งต่างๆมากมาย โดยไม่รับรู้ถึงบทบาทของตนเองในสิ่งที่ตัวเองกำลังล้มเหลวหรือพ่ายแพ้ ท้ายที่สุดก็จะบอกเรานะครับว่า คุณไม่ต้องไปทำมันหรอก ทำมันไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอก เขาจะใช้คำพูดแบบนี้ที่เขาเคยใช้กับตัวเองมาพูดกับคุณ และสุดท้ายคุณก็ ไปเชื่อฟังผู้คนเหล่านี้ ฉะนั้นคนประเภทนี้นะครับ อยู่ให้ห่างเอาไว้ เฮ้ย มันเป็นเรื่องไกลเกินตัว เขาเบรกความฝันของคุณทันที คุณนี้ถึงกับโอ้โห หยุดกึกเลยนะครับ เบรกแทบไม่ทัน ทั้งที่คุณเต็มไปด้วยพลัง เต็มไปด้วยความฝัน เต็มไปด้วยเรื่องสิ่งที่มากมาย ต้องการที่จะแชร์ ต้องการที่จะแบ่งปัน แต่พอไปเล่าให้กับคนแบบนี้ฟัง พลังคุณหมดทันที เขาจะบอกว่า โอ้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ต้องไปทำ ไม่มีทางเป็นไปได้ โดยสรุปแล้วนะครับ คนที่ชอบพูดว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ชอบว่า ชอบดูถูกความฝันของคนอื่น ชอบดูถูก การกระทำของคนอื่น คนเหล่านี้นะครับ มีพฤติกรรมที่เป็นพิษต่อชีวิตประจำวันของเรา ฉะนั้นให้เราตระหนักและรักษาถึงความรู้สึกของเราเป็นการส่งเสริม พลังอำนาจและการตระหนักรู้ในตนเอง การทำเช่นนี้จะดีกว่านะครับ ทุกคน เราสามารถปกป้องพลังงานเชิงบวกของเราเอาไว้ และคนต่อไปนะครับประเภทนี้อยู่ให้ห่างนะครับ ในสังคมบ้านเรานะครับ เรามักจะเจอคนแบบนี้อยู่เสมอนะครับ หรือดูเหมือนว่า เป็นคนที่ ชอบคุยเรื่องของเรื่องชาวบ้านไปทุกเรื่องนะครับ นั่นก็คือการนินทา การอยู่ห่างจากคนที่ชอบนินทานะครับ บางครั้งเขาอาจจะบอกว่าการนินทาเป็นการแบ่งปันเรื่องราว เชิงลบ เกี่ยวกับผู้อื่นอย่างกระตือรือร้น เวลาเรานินทานะครับ โอ้โห มันจะสนุกมันเมาท์มอยแบบ มีความสนุกสนาน เวลาพูดเรื่องเชิงลบของคนอื่น เอาเรื่องของคนอื่นมานินทา สิ่งเหล่านี้นะครับ อยู่ให้ห่างจากคนประเภทนี้เอาไว้นะครับ ทุกคน พวกที่นินทาไม่ว่าจะเป็นนินทาเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน คนรู้จัก หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ถูกนินทา สิ่งที่ทำในเวลาช่วงแห่งเวลาเมาท์มอยก็คือช่วงเวลาแห่งการซุบซิบนินทา มันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อการเผยแพร่ข่าวลือที่ไม่ได้รับการเป็นไงครับ พิสูจน์หรือส่งผลกระทบต่อ บุคคลนั้น และเมื่อคุณกำลังเข้าไปอยู่ในวังวนของคนที่เต็มไปด้วยการนินทานะครับ คุณก็ จะได้รับผลกระทบของเรื่องราวเหล่านั้น ความปรารถนาของเรานั้นคือความสนใจของเรา ฉะนั้นเราอย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่ ฉะนั้นทุกคนอย่าไปมัวเสียเวลานะครับ ในการที่เราไปใช้เวลากับกลุ่มคนที่กำลังนินทาคนอื่น การซุบซิบ บุคคลที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นเพื่อเป็นการปกป้องตัวเราเองและการ ไม่ปล่อยให้คนเหล่านั้นนะครับ มาตัดสิน คนนั้นคนนี้ความผิดของคนอื่น หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงแต่ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เสื่อมเสีย ชื่อเสียง มันทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ขณะที่กำลังนินทาหรือกำลังฟังเรื่องราวนินทานะครับ มันกำลังกัดกร่อนความรู้สึกของ ความคิด และเป็นการสร้างบรรยากาศเป็นไงครับ ต่อความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ฉะนั้นเราก็จะกลัวนะครับว่าเอ้ยถ้าช่วงหนึ่งถ้าเราไม่ได้ไปนั่งอยู่ในกลุ่มของพวกเขา เขาก็คงนินทาเรา กลุ่มคนต่อไปนะครับที่เราไม่ควรอยู่ใกล้ หรืออยู่ให้ห่างจากคนเหล่านี้นะครับ เพื่อรักษาระดับ vibration ของเราเอาไว้นะครับ คนประเภทนี้ครับเป็นคนที่แสวงหาอำนาจ คนที่ชอบบังคับคนอื่น คนที่ชอบ ชี้ไม้ชี้มือนะครับ ให้คนอื่นทำแบบนั้นทำแบบนี้ คนประเภทนี้นะครับมีหลายแง่มุมในชีวิตของเราเป็นเรื่องที่ท้าทาย ในการที่เราจะจัดการกับคนประเภทนี้นะครับ ก็มีหลายคนนะครับ ก็แสดงตนเหมือนจะเป็นมิตร หรือดูเหมือนว่ากำลังห่วงใยคนอื่น แต่ที่จริงนะครับ คนประเภทนี้เป็นคนที่พยายามที่จะเอาชนะใจเรา และบางครั้งยากต่อการแยกแยะเจตนาที่แท้จริงของ บุคคลเหล่านี้ ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรที่ เขาสามารถให้ความสำคัญกับคุณได้ ฉะนั้นบางครั้งเขาแสวงหาประโยชน์บางอย่างที่เขากำลังต้องการจากตัวเรา คนประเภทนี้นะครับอยู่ให้ห่างเอาไว้นะครับ คนที่พยายามแสวงหาอำนาจให้กับตนเอง เมื่อเขาได้สิ่งที่เขาต้องการเขาก็เหยียบคนอื่นขึ้นไปเพื่อที่จะได้สิ่งนั้น คนแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าเป็นคนที่มีอัตราสูงเห็นแก่ตัว แต่ในบางครั้งก็พยายามที่จะแสดงบางอย่างให้เราเห็น เพื่อให้เราเหมือนกับว่าหลอกล่อให้เราตายใจ และพวกเขาก็มีแนวโน้มบางอย่างนะครับทุกคนอาจจะทำให้เราหลงเชื่อ แต่เมื่อเขาได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการประโยชน์ที่พวกเขาได้รับนะครับ ฉะนั้นเขาก็หมดความห่วงใยทันที ฉะนั้นพวกคนเหล่านี้นะครับเห็นเราเป็นเครื่องมือในการทำให้พวกเขาเติบโต หรือทำให้พวกเขาบรรลุเป้าหมาย นั่นคือวัตถุประสงค์ของพวกเขา อยู่ให้ห่างจากคนประเภทนี้หลีกเลี่ยงให้อยู่ห่างจากคนประเภทนี้ คนที่พยายามแสวงหาอำนาจ คนที่พยายามที่จะบรรลุเป้าหมายของเขาในการทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลาอย่ามัวไปเสวนากับคนแบบนี้ คนประเภทต่อไปนะครับที่เราควรหลีกเลี่ยงไม่ควรอยู่ใกล้อย่างมากๆเลยนะครับ ก็คือคนที่พวกขี้อิจฉานะครับ บุคคลเหล่านี้นะครับรู้สึกว่าด้อยกว่าคนอื่น จึงแสดงความรู้สึกพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือกริยาหรือการกระทำในการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอิจฉามันเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับของอาจจะว่าเป็นเรื่องของการหึงหวงหรืออิจฉาตลอดเวลา แต่ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่พวกเขามีอยู่ ฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่าตนเองด้อยกว่า เขาจึงแสดงออกโดยการอิจฉาคนอื่น และพยายามพูดให้คนอื่นดูต่ำลง ไม่ว่าจะเป็นการสาดโคลนไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์ ไม่ว่าจะเป็นการนินทา คนเหล่านี้นะครับพยายามทำให้บุคคลอื่นที่เขาอิจฉารู้สึกด้อยค่ากว่าตัวเขา และคนแบบนี้นะครับจะไม่มีวันมีความสุขเมื่อมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา และคนประเภทนี้นะครับทุกคนส่งผลเป็นพิษ และสร้างแรงสั่นสะเทือนของเขามาอย่างตัวเราอย่างมากมาย ด้วยการปล่อยพลังงานด้านลบของเขาตลอดเวลาด้วยพลังแห่งการอิจฉา และมีทิฏฐิที่เกิดขึ้น ฉะนั้นอย่าอิจฉานะทุกคนอย่าริษยาเป็นการส่วนตัว เมื่อคุณมองเห็นถึงความสำเร็จของคนอื่นอย่ารู้สึกอิจฉากับคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้นนะครับ เพราะว่าอารมณ์แบบนี้นะครับมันเป็นอารมณ์ทางด้านลบ และคุณไม่สามารถรักษาพลังด้านบวกคุณไว้ เมื่อคุณกำลังรู้สึกอิจฉา ไม่เพียงแค่ รายล้อม หรืออยู่ห่างจากคนที่อิจฉาแม้กระทั่งตัวคุณเองต้องรักษา ความรู้สึกแบบนั้นจงมั่นใจในตัวเองนะว่าทุกอย่างมีเหลือเฟือและในวันหนึ่งคุณก็เอาผู้คนเหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจในการทำให้ ตัวเราเองสามารถประสบความสำเร็จได้อย่ารู้สึกอิจฉาอย่ารู้สึกว่า คนเหล่านั้นนะครับ ดีกว่าเราฉะนั้น จงรู้สึกมั่นใจในตัวเองและถ้าคุณไปรู้สึกอิจฉาสิ่งเหล่านั้นจะถูกครอบงำจิตใจของเราทันทีอย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในตัวเราและข้อต่อไปนะครับนั่นก็คือคนที่เต็มไปด้วยพลังลบเช่นอารมณ์ร้ายขี้โมโห กราดเกลี้ยวีนตลอดเวลา คนเหล่านี้นะครับเป็นคนที่ส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างมากมาย และเป็นคนที่เป็นพิษต่อชีวิตเราอย่างไม่ต้องสงสัย บางครั้งพูดเหน็บ พูดส่อเสียดนะครับเหน็บแนม คนประเภทนี้นะครับอยู่ในประเภทเดียวกัน เป็นคนที่ใจร้ายมาก ไม่แสดงออกถึงสิ่งดีๆเลยนะครับคนประเภทนี้นะครับหลีกเลี่ยงเขาไว้ รวมไปถึงคนที่ชอบเป็นไงครับ ทักทายว่าทำไมคุณอ้วนจัง ทำไมคุณดำจัง ทำไมไม่ดูแลหุ่นเลย คำพูดเหล่านี้นะครับบางครั้งเป็นคำพูดเหน็บแนมเป็นคำพูดส่อเสียด คำพูดเหล่านี้นะบางครั้งก็ ยากที่จะเกินต้านถ้าเราไป อยู่กับผู้คนเหล่านี้ คำถามความคิดเห็นบางอย่างออกไปในเชิงในด้านลบ ทำให้เรารู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา การที่คุณอยู่กับคนแบบนี้นะครับคุณจะรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา คุณจะไม่รู้สึกถึงสิ่งที่คุณต้องการเป็นตัวของตัวเอง คนเหล่านี้จะใช้คำพูดบางอย่าง เหน็บแนมทิ่มแทง ทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ และท้ายที่สุดคำพูดเหล่านั้นก็เข้ามาอยู่ในจิตใจของเราและคุณก็ รู้สึกหงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี ฉะนั้นเขากำลังดึงดูดพลังงานดีๆของคุณคนประเภทไหนที่เราไม่ควรอยู่ใกล้นะครับ อีกคนประเภทหนึ่งนั่นก็คือคนประเภทรู้ดีเสียทุกอย่าง รู้ไปหมดนะครับแต่ไม่เคยลงมือทำ พูดอะไรมารู้ไปหมดเลยนะครับรู้ทุกอย่างไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรรู้หมด นะครับทุกคนคนประเภทนี้นะครับไม่ควรไปเสียเวลา กับคนประเภทนี้เช่นเดียวกันนะครับ พวกเขาเพียงแค่ต้องการแบ่งปันความสนุกสนานของพวกเขาแค่นั้นเองและไม่มีเหตุผลอะไรมากมายไม่มีสาระไม่มีอะไรที่เราสามารถที่จะได้รับ อะไรดีๆจากคนเหล่านี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเราหรือว่าเป็นคนที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับในแชทของเราหรือว่าในกลุ่มของเรานะครับทุกคนอย่ามัวเสียเวลาไปกับคนเหล่านี้ และนี่คือทั้งหมดเลยนะครับทุกคนที่เป็น 10 คน 10 ประเภท และยังมีอื่นๆอีกมากมายที่คุณคิดว่าเพื่อนๆคิดว่าเหมาะสมนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าคนประเภทไหนนะครับที่เราควรหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้เป็นพิษต่ออารมณ์ของเราต่อชีวิตของเราต่อการดำรงอยู่ของตัวเรา บางครั้งเราก็ไม่สามารถระบุได้ในบางอย่าง แต่พฤติกรรมเหล่านี้นะครับมันส่งผลต่อตัวเรา ความจริงก็คือเราทุกคนนะครับไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงผู้คนเหล่านี้ได้ แต่สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นั้นก็คือรักษาระดับความคิดของเราและ vibration ของเราเอาไว้ และอยู่ให้ห่างจากคนเหล่านี้นะครับ ฉะนั้นบุคคลเหล่านี้เปรียบเทียบเหมือนกับปลิงนะครับ เหมือนกับแวมไพร์ที่เขากำลังดูดเอาพลังของเราจำไว้นะครับว่าพลังของคุณความคิดของคุณ พลังอันยิ่งใหญ่ในตัวตนของคุณพลังบวกของคุณ มันคือทรัพย์สินที่มีค่า ที่ก่อให้เกิดความเป็นอยู่และความเป็นสุขของชีวิตของคุณ เมื่อคุณรู้ว่าคุณมีคุณสมบัติที่สามารถปลดปล่อยพลังที่ยิ่งใหญ่ของคุณ และคุณก็จะสามารถปลดปล่อยพลังที่ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นฝึกฝนตัวเองและดูแลตนเองนะครับ เหมือนกับต้นไม้ที่มันกำลังจะเติบโต มันต้องอาศัยการเอาใจใส่การดูแล การดูแลตนเองไม่ใช่เรื่องที่หรูหรา แต่เป็นเรื่องของการปฏิบัติขั้นพื้นฐานในการรักษาพลังงานดีๆของตัวเราเองเอาไว้ ให้มันมีความสมดุลภายในตัวของตัวเราเองนะครับทุกคน ฉะนั้นกิจกรรมใดๆที่มันส่งเสริมต่อพลังบวกของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขความรื่นเริงความปิติความผ่อนคลาย ความรู้สึกถึงความกระปรี้กระเป๋าร่าเริงแจ่มใสอารมณ์ดี สิ่งเหล่านี้คือพลังบวกของตัวเรา เจริญด้วยสติของคุณ การทำสมาธิ การทำบางสิ่งบางอย่างส่งเสริมต่อความสุขของเรา การออกไปสัมผัสธรรมชาติ นี่คือบางสิ่งบางอย่างที่ส่งเสริมต่อพลังบวกพลังดีๆของตัวเรา และสุดท้ายนี้นะครับทุกคนในยุคดิจิทัลเราถูกกระหน่ำด้วยข่าวสารข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในด้านลบนะครับทุกคนจงหลีกเลี่ยงกำจัดการรับสื่อเหล่านั้นเนื้อหาที่เป็นเชิงลบ เพื่อรักษาพลังงานเชิงบวกของเราเอาไว้นะครับ ความคิดของเรานะครับสามารถสร้างความเป็นจริงได้ เราสามารถปลูกฝังพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของเราได้ พลังความมั่งคั่งมันจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเราอย่างเป็นธรรมชาติ ความร่ำรวยนะครับมันเริ่มต้นที่ความคิดที่มั่งคั่ง แล้วเราจะเจอกันใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ